แล้วก็ฟูรี่สไปซ์ อีกเฟลคอมโบครับม้วนไปครับแล้วก็เดินย้ำตอนระเบิดเคาะอีกสักสองทีอุ้ยอีกสักทีกันเขาปั๊มโซ่ไม่ไหวฮะ first blood มาครับขอได้ขนมปังฮะมาเต็ม เอ็ม จี Trust ได้ first blood ไปก่อนฮะ ปกติจะเสีย first blood สกอร์เป็นหนึ่งต่อศูนย์ครับทางด้าน เอ็ม จี Trust แล้วก็ Secret Base เปิดผ่านมา Skill Flux ครับผม เคาะย้ำต่อเคลียร์ เกาะน้ำครับกลางร่องกันไว้ครับแล้วก็อีเวลซันอีเทอร์ดึงซับใส่เต็มที่อาร์ควอเดน
You could serve my interest well.
บอดี้ บล็อกย้ำกันต่อฮะฝั่งด้านเทียโม
Choose to do so.
เทียโมเข้ามาพ้นคอกยังจับล็อกไว้แล้วตอนนี้ยังไงต่อดีครับอาร์ควอเดน
Ugh,
โยกหนึ่งถอยออกไปได้ผม และด้านนี้ครับผมโยกกับดึงออกไปเลี้ยวแน่ครับผมจัดการหน้าตัวของฝั่งนี่ครับ บี ที แอล ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดานโนของฝั่งนะครับสองศูนย์ครับผม เอ จี Trust บนนี้บุกกันต่อครับผมรีสแนนเปิดมา เจ จี จัดการเนื้อของอาร์วอร์เดนไปเชียร์โมนี่ก็ตายแล้วฮะ ไม่ทันได้รีเลือดกันไลเลยทีเดียวครับผมก็ต้องถอยกลับไปเติมด่วนแล้วเติมไว นี่ผมสตันครับ บี ที แอล ยังไงต่อ บี บี ครับ บี บี ถอยไปครับผม ฝั่งด้านตัวของครับอาร์ควอร์เดนลงใหม่มีแค่เรดแบนหนึ่งอันนะดูท่าทางน่าจะจนหรือเปล่าเว้ย จนตรอกจนอับบทนี้ครับผมก็บทย้ำต่อครับอิงสเวลครับแล้วก็ไล่ขวดนะตายไปครับโถนาทีไทยฮันเตอร์ เก็บรีเจเนเรชั่นไม่เคียว ดันต่อเนี่ยครับ แอมเบอร์ พักลงล่างไปแกงนะฮะแล้วตอนนี้ครับเหยียบลงมาต่อหรือเปล่าเอ้ย ลูซิออปาดไปดีคอยจับล็อกมาต่อคอขาดไปหนึ่งครับทางด้านเลียวแนกแล้วนี่ครับลงต่อหรือเปล่าขนมปังตายฮะแล้วคิวด้าน เอ็กซ์ เอ็น แอล เอ็กซ์ เอ็น แอล เปิดผ่านมาโดดตีแบบ มาระเบิดย้ำต่อมีไซเลนเปิดไปสองครับผมดีมคอยจับล็อกไว้อิมเพลสตันสองเหมือนกันครับทางด้านโอเคียวแล้วคิวหลุดรอดไปได้หรือเปล่าลิสแนนเปิดมาเอาโดนน็อกแบ็กครับผมด้วยเทนพอมคลองเรมแนนออกแล้วบีบี้ยืนไม่ไหวเหมือนกันเจออาวอร์เดนดับเบิลเทมเพลสมาแต่ทางด้าน เอ็กซ์ เอ็น แอล ตายผมปักไม่รอดครับบีบี้ไรออกไปต่อ ฝั่งนี้ว่าภารกิจหลบหนีหรือเปล่าเอ่ยอีกนิดเดียวจะทำการรีโซแนนได้ผม เจ จี เจ จี ดิซิมิเลตออกขวาไปก่อนครับไม่ติดด้านของพาวเวอร์คล็อกยิมเพลสวนมาแล้วก็อีเทอร์ดึงจะจ่อบอกเปิดก่อนน้ำลงไปที่เทียโมเทียโมตายผมโดนบีบี้กระโดดสับออกสไลด์เอาฟรีสสกอร์เป็นหกต่อสองฮะ ตัวของเอ่ออัพวอร์เดนครับผมยังไงต่อไมดัสมาไวแต่ก็โดนไล่บนมาผมตัวจริงตัวปลอมไปคู่หมดครับเงินแบบอิ่มอร่อยฮะ ได้ค่าผมได้เงินสองร้อยสามสิบสองได้อีกหนึ่งร้อยแปดสิบโกครับมาเลยฮะเงินของเอมเบอร์ สามพันแปดร้อย ครับตอนนี้ ได้มามาที่ทักวอลทิ้งไปก่อนครับเลียวเนี่ย ยิงสเปลไปครับผมและโดนไซเลนซอกกระตุกครับแต่บีบี้ต้องเข้ามาช่วยเสริมโดนตัวตีไปแล้วนีมคอยจับเล่าก่อนมีราเวทครับโซบลายจับขึงไว้ก่อนครับทางด้านนี้ลาเวทเหยียบไปเลยแล้วกันเหยียบไปสี่ เลียวแหนกใต้บอลเจอฟิงเกอร์เดฉีดไปผมเฮกเปิดย้ำต่อใส่ทางฝั่งเอมเบอร์แล้วนี่ครับผมดูดสูบมานาใส่เล่นบีบี้แต่ก็ไม่สนใจผมหนมปังหัวหน้าเนี่ยของไทเตอร์ตายผมซิลิเชนจับล็อกไว้ที่ตัวของปักปักถอยฮะแล้วตอนนี้ครับไลออนว่ากันต่อเจอเอ็นเรครับโบกโบกย้ำต่อรัวๆครับโอเวอร์พาวเวอร์ได้ครับผมตบตบตบย้ำย้ำดับเบิลคิวด้านหนมปังฮะและนี่ครับเข้ามาครับ หลบสตันไปหนึ่งทีครับผมทางด้านนี้เขาไล่ยิงครับปักแต่นี่ก็ม้วนออกมาเออร์ซ่าครับปาดคลิปตรงกลางไปก่อนแล้วก็ถอยครับทางด้านตัวของปัก ไหลก็ไปจ้วงเอ้าเฟชชิปหลบพอดีครับจังหวะจะจ้วงแล้วก็อีเพลครับผมแต่ว่าปักเห็นพอดีฮะ แล้วก็สวนด้วยครับเออร์สไปร์มาต่ออีกแล้วรอบเรียวแน่ครับจ่ายโซบลายไม่ได้เพราะติดเซเลสอยู่ราเวทเหยียบมาพอดีแล้วโซบลายไปก่อนตายผมเรมเนตออกไปก่อนครับบีบี้ครับ จ่ายอันติว่าเจจีได้เข้ากลางโดนจังหวะนี้ครับผมขนมปังโบกโบกยับไปอีเทอร์เดินครับจังหวะทางด้านของเขาหมดพุงแล้วฟิงเกอร์เดชีขนมปังตายผมกดเอ็นเรดไม่ทันฮะ เรมแนนมาครับบีบี้ไล่นั้นไลออนดูท่าจะไม่ไหวเจจีก็ถอยครับ ดาเมจจะพอหรือเปล่าเอ่ยครับแอสเซลเซฟไปแล้วก็รีสแนนดิซิเพลนออกหน้าครับผมจังหวะนี้เฮกเปิดลงไปใส่อีเพลสตันไม่โดนครับเชลเลนคิวแล้วก็ซิลิเชนจับล็อกไว้ใส่ด้านคอกเวิร์กคอกเวิร์กครับอีเทอร์ครับโดนดึงย้ำต่อคอกเวิร์กตายหมดเชียโมฮะตีล้วเอาตามก่อนครับทางด้านของฝั่ง เอ็ม จี Trust ทางด้านของแรเวทแล้วนี่ครับอีเทอร์ดึง อีเพลสองรอบนี้ครับคิวสตันสองย้ำอีกแล้วรอบเกาะน้ำเปิดสูงเข้าไปใส่ด้านไลออนแล้วเป็นด้านบีบี้เก็บงานผมจัดการฆ่าอาวาเดนไปไหลต่อที่ตัวของไทยไทยไม่รอดหมดดับเบิลคิวด้านบีบี้บีบี้อันสต็อปเอเบิลวายมีลูมาต่อฮะทางด้านตัวของ เอ็กซ์ เอ็น แอล มานาเบิร์ดครับ อีเพลยันลงต่อ Power Clock ช่วยไว้ก่อนแต่เรมแนนบดเข้ากลาง Power Clock เลยครับไลออนตายครับบีบี้มานาไม่ค่อยพร้อม ทีมคอยจับล็อกไว้บีบี้โดดไม่ได้แล้วตอนนี้บีบี้พยายามโจกหลบซ้ายขวาหน้าหลังโดนเซเลดี้ครับ โดนเซเลแล้วฮุกไปเลยไปนู่นครับผมเลยไปด้านหลังครับเก็บมาต่อแต่สายฟ้าช็อตมาครับตามกระสุนเลยฮะเมลซอผมไม่ได้ออกบูนครับทางด้านของอาร์ควอร์เดน มาแบบเพียวๆ และด้านนี้เออร์ซ่าผมยังไงเออร์ซ่าเข้าไม่ได้ผมมีฟูรี่อยู่เดินเขาใส่หรือเปล่าเอ่ยฝั่งด้านตรงกลางนี่คิวจัดการด้านปักไปได้ผมและเจจีจะใช้ต่อไม่วางลงต่อครับบับเบิ้ล จับล็อก power clock ไว้ช่วยผมตีล้วงก่อนครับหนมปาก ลังไงดีครับจัดการไปผมด้านนี้ครับ เจ จี ครับฆ่าอาร์ควอร์เดนสตันสองแล้วก็คิวปั้นมาเต็มๆครับไลออนตายคู่นั่นคอกเวิร์ครับดับเบิลคิวนั่นขนมปัง มานารีเจนทีละสิบครับ ดีมคอยจับล็อกไว้ครับใส่ด้วยของนิกแอซิด นิกแอ ซิดเปิดเกาะน้ำผมและฮุกมาอยู่ในบีบีก่อนหาเหลี่ยมในการราเวครับเหยียบมาต่อจังหวะนี้ใส่ไปครับโดนไปสามหรือเปล่าไอ้บีบี้กับคิวตายครับและได้ของเจจีเจอฟิงเกอร์เบลดครับเข้าไปโดนขึงแล้วก็โดนราเวทอีกแล้วฮะ
Dire's top tower.
คอมโบใหญ่ของนั่นทีม Secret Base ก็ยังน่ากลัวอยู่นะฮะ
Do Radiant want their middle tower to fall?
เมื่อกี้ drop มาครับเออร์ ซ่า สโมกมาสี่ครับผม smoke หลุดไปครับ เอาวคล็อกเปิดมาโดนตีเซนเจียโมครับ โอ้ยแล้วจะฮุกหรือเปล่าไอ้จังหวะนี้ครับ ทางด้านนี้ตบตบยับยับต่อไปเชียโมตายฮะ ถอยปลาขนมปัง
Jax thinks Radiant's bottom tower is about to fall.
แต่ตรงกลางนี้ก็จะดันคลิปไปก่อนครับอาร์ควอร์เดน
He's wrong.
สกอร์เป็น ยี่สิบเอ็ดต่อเก้าฮะ ด้านตรงกลางนี้ว่าไงเออร์ซ่าเปิดเอนเรดมาคอสเซนที เอสไลด์ไปครับ ฝั่งนี้อีเทอร์เดินย้ำต่อดีมคอยจับล็อกสองครับผมไม่ได้ติดฟิลมาจากด้านหลังครับ อีเฟลสตันหยุดลงไว้จังหวะนี้ครับผมทางด้านของฝั่งเทียโมตายฮะ และด้านนี้ครับผมเปิดมาอีกเซลกับปีปี้ครับผมไล่บทเคลียร์อิลูชันฟอร์มไปก่อนฮะ อิมเพลเปิดไปเบรกพาสสี่ว่าตบเต็มเลยครับดอกนี้ละลายครับผมทางด้านของไทเตอร์ฮะ
Tower is about to fall.
และบทนี้ซิลิเชนล็อกไปก่อนครับเจอตัวจริงแต่ว่าเข้าไม่ได้ผมมีไลออนโปรเทคอยู่ครับถ้าโดนเฮงนี่อาจจะโดนปิดใต้เอาไซโคนเซตไว้ครับบีบี้
Bottom tower is under
บีบี้เข้าเต็มต่อมีซิลิเชนหรือเปล่ากระโดดหลบครับบีบี้โชว์ความเร็วดีมคอยครับ สวนกันไว้แล้วโซนไปครับต่อเอจิตหมดกันไปขนมปังแต่ต้องมูต่อครับมาสุดตัวผมอาวาเดนตายอาวาเดนมีซื้อเกิดครับส่วนไทยก็ซื้อเกิดมาฮะแต่ไทยครับราเวทไม่ได้ติดเซเลนอยู่ฟิงเกอร์ฉีดไปสไลด์ช่วยเดนบีบี้ไว้ก่อนครับคิว เซฟเดอะวอล เกือบเข้าระยะเลยมีฟิงเกอร์ปิดไม่ได้แต่มีดาเมจย้ำต่อได้อ้าวมีวอร์ดสองก็อยู่ครับอีเทอร์เดินครับจับมาต่อเอาไม่เอาตัวบล็อกทางด้านนี้ครับปักก็ตายผมโดนเซเลนไปนั่นเองครับเจอตุ๊กตาจ๋าเลยฮะ Unstoppable ครับของขนมปัง เมกเปิดกันไว้ครับแล้วก็เกาะน้ำสั่นไหวมาครับ จับล็อกลงย้ำต่ออีกทีบอกทางด้านคิวบอกจะซัดหยุดลงไว้ไหมแล้วเดี๋ยวทอดึงจับล็อกไว้ต่ออีกทีบอกสไลด์ออกไปครับคิวแล้วก็มีสไลด์ไปสไลด์มาผมเข้าเข้าออกออกกันซิลิเชนดึงจับล็อกไว้ระวังราเวทอย่างเดียวผมแล้วก็ถึงด้านทีมคอยจ่ายไปแล้วด้วยฮะ ถอยกลับตอนนี้คิวค่อนข้างเจ็บหนักครับผมมานาก็หมดลงไปแล้วด้วยฮะ อาสตอเปิดไปครับสไลด์ออกครับเอเอซิลิเชนดึงจับล็อกต่อครับทางด้านของฝั่งของเปิดว่าไงผมผมขอเปิดนะจะหนีพ้นหรือเปล่าเจจีเข้าชาร์จเต็มข้อผมขนมปังผมหน้าโดนของเปิดตายไปเชียโมฮะอิลูซิโรปาดมาใส่ครับผมต้องเคลียร์เอาตังเคลียร์เอาตังเอาตัง สักหน่อยครับสองร้อยสี่สิบโกครับอันติเลเวลสองครับของอาร์ควอร์เดน ไปตรงกลางต่อครับทางด้าน เอ็ม จี ทรัชครับจังหวะนี้ครับดันเข้าไปครับ โถมเข้าไปเรื่อยๆ
Dire's middle tower didn't last long.
ดีมคอยดึงจับล็อกต่ออีกทีฮะใส่เต็มฟิงเกอร์เบสมาเต็มครับผม เจ จี ไปโอ้โหล็อกขาไปสเปซโดนทางด้านโดของเดียวเนี่ยครับลงกลางดงแล้วล็อกย้ำต่อครับล็อกแบบไม่ได้เดินครับ double kill ของทางด้านอาร์ควอเดน ครับ
Dire's bottom tower is under attack.
อาร์ควอเดนเริ่มมีกลิ่นนะผมกลิ่นหอมหวานนะ
Oh, and there goes Dire's bottom tower.
กลิ่นหอมหวานแต่ทางด้าน เอ็ม จี Trust ตอนนี้เริ่มมีกลิ่นครับผมตุตุตุยตุยแล้วฮะ สำรวจโลกครับผมสำรวจโลกไปครับสำรวจโลกไปจังหวะนี้ครับ stun ไปใส่ลาเวทหยิบย้ำไปก่อนครับเออร์ซ่าเอ็นเรดทันไหมเอ็นเรดทันไหมเอ็นเรดทันครับผมแล้วก็ยังไงดี warp กลับดีกว่า มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่คิวผมโดนเกรฟเนี่ยครับผมจับล็อกขาต่อแล้วก็แฟร์มาเปิด map ครับผมคิวใต้ครับ killing spree ครับของนั่นอาร์ควอเดน ดวงอีฟเปิดไปครับผมทันหรือเปล่าสไลด์ช่วยกันครับพยายามจะช่วยกันสักหน่อยครับเก็บเทียโมไปได้ไม่มีบายครับผมตรงนี้ฮอกเวิร์กยังไงครับเรมแบนอัดเข้ากลางโดนกระแทกรั้วกันสักหน่อย stun ใหญ่เปิดมาไลออนตายไลออนไม่มีบายครับและอีกสิบวิจะแรเวทได้ผมทีมคอยล็อกเสียไปฟรีแล้วด้วยครับปัก ไปล็อกโดนนั่นวอยสปีดครับแต่ปักก็ cooldown ไว้ครับสำหรับเรื่องทีมคอยห้าสิบวิตบเคลียร์ล่างปอมไปก่อนครับล่างปอม cooldown ยี่สิบวิครับตอนนี้แต่เกรฟเมียก็ล็อกขาหนมปาโรนมปักจ่ายเอ็นเรทไปแล้วด้วยฮะ ตอนนี้แหละ เอาแล้วครับผมตอนนี้แหละอีเทอร์ดึงมาต่อครับขวดยับไปใส่โกเซปเตอร์หล่นออกไปได้ผม เอาอยู่ครับไทเตอร์ไทเตอร์บอกว่ารอเพื่อนเกิดอีกสิบวิครับแล้วก็ถอยแล้วครับทางด้านตัวของ เอ็ม จี Trust ท่าไม่ดีมีออสวอร์ดอยู่ตรงนี้นะครับเห็นหมดนะฮะ บี ที แอล ก็ดักซุ่มอีกครับดูดเวลฮะ ไม่กล้าโผล่เลนครับกลัวเอมเบอร์ฮะเอมเบอร์มาพร้อม double damage เอมเบอร์จะขึ้นเป็นอากานิมแล้วอีกนิดเดียวครับ ถ้าได้อากานิมมาก็จะพริ้วกว่าเดิมฮะเรมนั้นห้าชาร์จ เฮกเปิดไปใส่นี้ครับ ไม่มีเหลี่ยม hook ครับผม ขอเหลี่ยม hook หน่อย hook ไปแล้วเรียบร้อยคิวครับโดน hook ปาดหน้าแล้วก็โดดสวนไปเลยผมอ้าวทางด้านอาร์ควาเดนตัวจริงเสียงจริงตัวจริงเสียงจริงตายครับผม <laughs> กลายเป็นว่าเปิดเขาก่อนไม่ได้เปรียบซึ่งไงผมแตกคู่กันไปครับไลออนแล้วก็อาร์ควาเดนส่วนทางด้านตัวของฝั่งนี่ครับ คอกเวิร์กครับ hook ไปแล้วก็หนีเลยฮะตัด creep ด้านล่างผมแล้วก็ถอยกลับครับ ตอนนี้ตัวของฝั่งอาร์ควา
Jex thinks Radiant's bottom tower is about to fall.
เดนมีซื้อเกิดครับไทเตอร์อีกสามสิบวิเกิดได้ครับเคลือบรอฮะ
Dire's structures are fortified.
แต่เวลายังเหลือๆครับอาจจะตี tower ได้อยู่นะฮะแต่ damage ตี tower ของหน้าทีม เอ็ม จี ทันนี่ ต่ำเตี้ยเรียดินเหลือเกินครับต้องช่วยกันนะช่วยกันงัด
Dire's top tower is
ชาวงัด เสือเกิดแล้วครับอาร์ควาเดนต้อง protect ครับผมไม่ยอมเสีย tier สาม มาเดเบิร์นใส่ไปครึ่งหลอดดีมคอยล็อกไปครับเกรฟเมียย้ำต่อครับมีเกรฟเมียอีกรอบครับ เกรฟเมียอีกรอบเรื่อยๆครับผมล็อกไปหนมปากกัดฟันตีครับผมเคลียร์ล่างปอมออกครับเรมนั้นใจเข้ามาบีบี้บีบี้โหดไปหรือเปล่าเว้ยบีบี้โดนไซเลนครับแล้วก็ใส่คนตัวเองหรือเปล่าปั๊มชีทันไหมปั๊มชีทันไหมปั๊มชีทันครับผมแต่ว่าโดนไลออนเฮกฟิงเกอร์ไปผมบีบี้ครับ ของจริงครับดอกนี้ บอกได้เลยว่าภาพมาฮะหรือเปล่า เอาตัวไฮกราวครับล็อกเก็ตแฟลชสองครับโอเทียโม นี่มีอัพทาเลนเลยครับ skill ล้วนๆ skill ฟลักซ์ไปครับ ไล่ยิงด้านนี้อุ้ย hook เกือบโดนเลียวแนกรอดไปครับบุญบิน ซิลิงเชนล็อกขาปักไว้ก่อนครับแล้วเกาะหนามา stun ครับผมจานคิวดักไว้ได้แล้วปักตายผม
Let the world end now.
ปักไม่มีบายฮะ
It matters not to me.
รอบนี้จะขึ้นบ้านได้หรือเปล่าเอ่ยแต่อาร์วาเดนยังอยู่ครับ อาร์วาเดนก็สยองอยู่แต่โลชัยอีกสามสิบวิเกิดนะฮะ จังหวะจะฆ่าลีโอแนกแต่ไม่ได้ครับกลิมสโตกรอดแล้วอันนี้ item tier สี่ drop แล้วครับ Illusionist Cape ฟาแฟร์มาครับซิลิกเชนล็อกไว้ครับเรมแนนมาย้ำต่ออีกที ยังไงครับละลายบอกเกียร์โม่ตายไม่มีบายครับโอ้โหงานไหลครับตอนนี้ กระโดดตีล็อกกันก่อนเอาไลออนครับผม ยังไงต่อมาเจอพอดีครับผมจะวาร์ปหนีไปไหนครับไม่เนียนครับผมเรียบร้อยไลออนไปอีกหนึ่ง เพิ่มใจแล้วเพิ่ม strength ครับของดีเออร์ซ่า stun เปิดมาจังหวะนี้ครับไลออนได้กริมเมอร์เคลือบ และดีเด็กชั่นได้หรือเปล่าโอ้โหมาแล้วผมเรียบร้อยผมไลออนตายครับด้านหลังนี่ฮุกตัดบีบี้คนเดิมบีบี้เรมนั้นออกไปครับผมแล้วก็กินชีสครับกลางอากาศ ตีบ้านไม่แตกครับผมเคลือบไว้ก่อนครับตอนนี้แล้วมาครับจับล็อกขาลงไว้เกาะน้ำเดินเข้าใส่ครับผมใครจะเอาอีเพล stun ยาวแปดเมตรไปด้วยครับผมโดนตัวจริงซะด้วยครับแต่เขาผลักครับผมด้วยอีกฝั่งนี้ครับทางด้านหนองบางลุยแหลกได้ผมว่ามีเอเจนเรมนั้นปาดมาไทเตอร์ตายไทเตอร์ไม่มี มีหรือเปล่ามีซื้อเกิดครับผมไทเตอร์ครับไทเตอร์ซื้อเกิดมาแล้วครับแล้วตอนนี้ดีมคอยล็อกค้างไว้แล้วเลือกเลยครับว่าจะเอาใครยอมสไลด์ครับผมเพื่อที่จะเบรกลิงครับโดนไซเลนครับผมแล้วฟิงเกิลเดนฉีดนั่นคิวตายครับไลออนโผล่มาจากด้านข้างกริมเมอร์ถอยกลับไป ยังเหนียวอยู่นะ tower tier สามแต่เริ่มนี้จังหวะไล่ฆ่าครับ จะเสียเยอะกว่านี้หรือเปล่าถอยกลับหมดครับตอนนี้ warp ดักไม่ได้เนื่องจากว่า ยึด outpost ไป
Dire's top barracks don't look good, Jax.
แล้ว เพื่อไว้ save เพื่อน ไซเลนไปใส่ต่อที่บอลปิดครับ เออซ่าเข้ามาตบแล้ว ได้มาสามร้อยกอดีคอยจับล็อกไว้สองครับ hook มาต่อจังหวะนี้ครับโดนตบตัวเบี้ยวเลยครับคิว stun set up มาได้ผมไม่ซื้อเกิดครับคอกเวิร์กฮะเอาสวด high ground ตรงนี้ครับของทางด้านทีม Secret Base ครับผม เกาะน้ำรอ อยู่กับที่ใช่ไหมซิลิกเชนล็อกไปก่อนครับลิดลิดลิงเคนไป อีเทอร์ดึงจังหวะนี้ปักตายผมปักร้อยวินาทีครับแต่ว่ามีบายฮะ กิมสโตกครับมีดับเบิลเฮกนะฮะ ฮุกมาจังหวะนี้ครับผม เอาแล้วเปิด น็อกมาย้ำต่อมีคนช่วยหรือเปล่าโอ้กลิมเมอร์ได้ทันครับผมทางด้านดิกไม่ตายครับแต่ว่ายังไงดีครับกดทางด้านสตอมคราฟเตอร์หลบไปอีกหนึ่งสเต็ปหนมปังโฉบเลือดอาร์ควาเดนตายอาร์ควาเดนไม่มีบายร้อยยี่สิบวินาทีครับและเป็นจังหวะสำคัญของ เอ็ม จี ท่านครับกุมชัยชนะกลับมาหรือเปล่าไอ้ไทเตอร์ก็จ่ายไปหมดแม็กแล้วครับผมหมดโด่งครับตอนนี้ทีม Secret Base ครับ
Dire's middle tower has fallen.
พี่ชายใครจ่ายกริมเมอร์ได้ทันครับเลียวแนกครับ save ถึงด้าน
Dire's middle barracks are under attack.
คิวไปได้ออลอินใส่คิวไม่ตายครับเมื่อกี้
Dire's middle barracks has fallen.
จี จี คอเลยครับผมทางด้าน Secret Base ครับพลาดในช็อต
Look at Dire's bottom tower, Jax.
เดียวนะฮะ เกม well played ครับ การจะผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมนี่มันยากขนาดนี้เลยเหรอพี่ชาย ชนะไปครับผมทางด้านตัวของฝั่ง เอ็ม จี Trust ครับ ชนะ เอ็ม จี ครับเลียวแน็กจริงๆครับ ความอดทนมีขีดจำกัด ตอนแรกคือ defend บ้านอยู่ดีๆนะทางด้านนี้ แต่พอแบบ จังหวะเอ่อหนิงอาซินมันยั่วมือครับผมกะว่าจะฉีดปิดได้ครับ ถือเข้าเกาะหนามไว้ไม่พอแถมยังแบบ ยังมี Glimmer กันได้ทันพอดีฮะ Glimmer เลียวแน็กโยนให้พอดีครับ จังหวะที่ ฝั่งทางด้านหนิงอาซินโดนเปิดนะ ไม่งั้นนี่มีแตกพ่ายแน่นอนครับ แต่ถามว่าแตกพ่ายเมื่อกี้ก็ ก็ไม่รู้ว่ามีผลอะไร เพราะว่าทางด้านเออร์ซ่านี่เข้าปาดหมดแล้วฮะ เออร์ซ่ากับบอยสเปดเข้าชนรัวๆครับผม